ทุกคนวันนี้ ก็จะไปดักปลาไหลนะ นี่ เป็นเบ็ดกระป๋อง กับ เหยื่อ เนื้อหมู เดี๋ยวไปดูกันว่า ตรงที่จะดักจะเป็นยังไงนะครับ แล้วจะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน ก็ถึงหมายของเราแล้วนะ นี่ ก็จะเป็นคลองนะครับ ก็เคยมาหาแล้วนะ ทีหนึ่ง ก็ ตรงไอ้ที่รกๆเนี่ยน้ำไม่มีแล้ว ก็จะมีน้ำเป็นบางจุดเนี่ย คลอง ก็เดี๋ยวจะลองเลาะๆดูรูมันนะ ว่า จะมีหรือเปล่านะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีหรือเปล่า นี่นะทุกคนก็ เจอแล้วนะรูหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่า จะมีตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองลุ้นดู ดู ก็เดี๋ยวจะใส่ไว้รูหนึ่งตรงนี้เนาะ นี่นะทุกคนก็จะเกี่ยวเบ็ดประมาณนี้ แล้วก็มัดกับกระป๋องไว้ แล้วก็หย่อนใส่ไปในรูนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะเอาไม้ยัดเข้าไปลึกสักประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณศอกหนึ่ง แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลย นี่ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยว มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ ทุกคนมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่านะ มีตัวมีตัว โอ้ยโอ้ยมันดึงว่ะ
ดึงนะ
อยู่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 
ดึงดีดดีดมือดีดเลย ดีดดีดเลย ดีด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  ดึงขึ้น เออ
นี่ ได้ตัวได้ตัวทุกคน มาแต้มสองแล้วทุกคน ก็ไซส์กำลังสวยไซส์กำลังสวย ก็อันนี้ก็มีอีกฝั่งหนึ่งแต่ไม่ไม่ไม่ได้ตัว อ่าเบ็ดหลังสุดท้ายพอดีกำลังจะกลับเลย แล้วแงะมาดูเห็นมันกำลังดึงก็เลยซัดซะเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตัวใหญ่เปล่านะ เพราะมันเพิ่งติดด้วยกำลังมันดี ก็เชือกที่ผมใช้จะเป็นเชือกไนล่อนเบอร์สิบสองนะทุกคนเชือกสีขาวอะ
เหยียบลงเหยียบลงด้วยเหยียบตรงนี้ เหยียบตรงนี้ เออ มาแล้วมาแล้ว คุณคุณคุณ เออ ตกตูมันเหลืองขึ้น แหวกตุกมา เออ มาแล้ว มาแล้ว กินเหยียบเขา นี่ไง
อืม สายสวยทุกคนสายสวย
สูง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 
ระวังมีดระวังมีด ถุงอยู่ไหน
นี่
กลับบ้านได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้กี่หางนะปลาไหลที่ไปกู้มาเมื่อกี้ นี่ โอ้ นี่ครับทุกคน สี่ขวดสี่หาง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโอ้โหพันกัน นี่ ยอดก็ ไปใส่ไว้ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงแล้วก็ตอนบ่ายก็ไปกู้มานะ ทำอ่าเบ็ดทั้งหมดอ่ะแปดก็เหลืออีกสี่ก็ใส่ไว้ แต่เปลี่ยนรูนะเมื่อกี้เปลี่ยนรูแล้วก็ได้มาสี่ เดี๋ยวตอนเย็นๆจะไปดูอีกทีหนึ่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาทำเมนูเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคน ทำอะไรกินดีนะ อืมทำอะไรกินดีวะเนี่ย